มาสวนตอนเช้ากับมาเห็นนะคะสองบัดดี้สองเพื่อนซี้เพิ่นขึ้นโคกอีกแล้วจะเป็นดูเป็นมันเนาะโอ้ยเพิ่นเพิ่นได้เห็ดสารพัดเห็ดมากคนนี้
เนี่ยเฮ็ดกออืม
อันนี้เห็ดเห็ดกออ้าวมันมันบ่แม่นเห็ดน้ำหมากติ
อืมอืมเฮ็ดกอเฮ็ด
อ้าวมันคือสีสีคือกันแท้
ตั้งหาก
เห็นน้ำหมากมันก็แดงคักตัวนี้มันไม่ตา
นี่เฮ็ดน้ำหมาก
อ๋อมันจะดอกน้อยกว่ามันต่อไป
อืม
อ๋ออันนี้เห็ดกออันนั้นเห็ดน้ำหมากอันนี้เห็ดหยังซั่นนี่
อืม เฮ็ดไอ้นั่นเฮ็ดหาดแดง
อันนี้เห็ดปวกมันบ่
อืม
อืมสารพัดเห็ดอันนี้เห็ดปวกตัวนี้ใช่ไหมโอ้ยเห็ดเผิงเพราะมันเห็ดปวกเห็ดเผิงนี่เห็ดเผิง
นี่แม่เจ้าเอาเห็ดจังมาเจ้าแม่เจ้า
เห็ดอ้าเห็ดมันปูตัวนั้นแม่นบ่แม่นบ่
โมแมน อืม
บ่แม่นเอา
บ่แม่นสิเพ่ง
อืม
เขาคือว่ามันดอกใหญ่เขาก็ว่าแม่น
ก็สร้างเป็นบ้า
พี่ เพิ่นได้อภิมหาปวก
เฮ็ดหลายหลายเห็นมันปูแล้วเออเออ
แม่น
ดอกใหญ่กว่า ยามมื้อเช้านี่หลายครับ
อภิมหาปวกเพิ่นได้มาเมื่อเช้าเห็นบ่นี่
นี่อันนี้
นี่อภิมหาปลวกนะคะ
โอ้ย
คุณน่ะ
ธุรกิจคน
ตื่นเช้ามาเข้าสวนมา
เมื่อวานนี่ค่ะ
ขับรถมากับเพิ่นกับพากันวุ่นวายอยู่กับเห็ดเพิ่นเนาะสวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนมื้อนี้ขับรถออกมาสวนแล้วให้เบิ่งแล้วเนาะขับรถออกมาสวนกับสองบัดดี้เฮาแม่เฮากับยายเพ่งคนสวนอยู่นี่ล่ะเพิ่นพากันออกไปเก็บเห็ดตื่นขึ้นมาพากันส่วนกันไปนะคะเพิ่นอยู่สวนตอนนี้เล่นกะได้หัวอาหารสิไปเกียป่านะคะเอาไปเอาอาหารไปให้ปลานี่แหละชีวิตชาวสวนก็สิประมาณนี้สิพาไปเบิ่งปลาปลาเล่นลงหมู่บ้านนี่นะคะเพราะว่าเพิ่นเอามาลงหมู่บ้านเพิ่นตายอยู่สิบกว่าตัวอยู่นะคะมันก็ปกตินะเนาะก็มันลงมันก็มีตายมีอย่างบ้างนะคะเนี่ยบรรยากาศสวนตอนเช้าๆเฮาเนาะอันนั้นไอ้บ่อกบเพิ่นแต่ว่าบ่ทันได้เอากบมาลงนะเพิ่งจะเฮ็ด
ประมาณนี้นะคะ เป็นหัวอาหารเม็ดน้อย
เสร็จลองเพิ่นสิกินบ่เฮือนเพิ่นอิ่มแล้วนั่นมาแล้วเห็นบ่มาแล้วมาแล้วมากันกินเพิ่นมาแล้วเห็นบ่อืมฝั่งนี้จะเป็นหลายๆกว่าบ่อนี่หรือเปล่าเบิ่งอืมอ่ะขึ้นมาละ อันนี้เป็นปลานิ่นมันนะคะ แต่ว่าส้มติดโตทองทองนั่นคือเอ่อ ปลาไนนะคะปลาไนทองเพิ่นอ่าเจ้าของเจ้าของฟาร์ม ที่เพิ่นขายลูกปลาให้เพิ่นแถมให้นะคะ เพราะว่าเพิ่นว่าปลาปลาไนนี่ เอามาใส่ไว้นะคะ ให้มันทำความสะอาดกระชังนะคะ เพราะว่าพวกนี้มันจะกินพวกอ่าคราบพวกอีหยังนำที่ติดตามกระชังนะคะ ก็แบ่งลงบ่หลาย นักร้องเสียงดีเฮานะคะฮ้องอยู่เบิดมื้อ นั่นพอเฮาทายผัดเงียบได้บัดนี้เพิ่นสิอยากอายได้บัดนี้ นี่ก็ แผนกหาอาหารนะคะ มื้อนี้ก็เมนูก็สิแม่น แกงเห็ดนะคะ เพราะว่าได้เห็ดพุ่นแผนกเก็บบักทั่ว ปลาบักทั่วเพิ่นอยู่ข้างเพิ่นเก็บบักทั่วมีบ่ล่ะแม่ นั่น หาเลาะๆหาแนวกินแน่น
หาเอานวมมันตกทรงมันก็ต่ำแซ่บ
บ่ แต่ตำบักทั่วเขาต้องตำหน่อยมันบวบๆเด้ ยังแซ่บ
มันบ่มี
นี่นี่นี่
บ่ทันแก่ บ่ทันเต็มเลยน่ะ
เอา บ่คันแก่จังใดคือจังหน่วยบักยาวบักใหญ่
มันบ่ทันเต็ม
อืมเก็บบักทั่วไปนี่ได้แม่หน่อยหนึ่งนี่ไหม นี่ เดี๋ยวเก็บให้ อืมก็สิบ่เฮ็ดยอดบักทั่วเจ้าหักติ
บักก็กินบ่เบิดดอก
เอา ไป
อ้าเจียว
ได้เห็ดมากอะ เขาป่าเก็บบักทั่วสิแกงเห็ดนะคะ
หน่อย จะสอนบ่
บักฮุง บักฮุง อยู่ข้างป่าบักทั่วอันนี้นะคะภูมิใจนำเสนอมากเลยอันนี้คือหมาหน่อยนะคะหมาน้อย เดี๋ยวสิพาผู้เฒ่ากินหมาหน่อยจังมืออยู่ อันนี้คือหมาน้อยนะคะ เพราะว่าต้องสงสัยว่าเอาหมาหน่อยมันคือเป็นใบจังซี่มันคือบ่เป็นหมาหน่อยเป็นสัตว์เป็นเฮานะคะอันนี้คือเขี้ยหมาหน่อยนะคะเขี้ยหมาหน่อยนะคะถ้าคนถ้าคนสมัยใหม่อาจสิบ่รู้จักแต่ว่า ถ้าคนสมัยเก่าผู้เฒ่าเฮาตะกี้ถ้าคนแบบเกิดดนขึ้นลิ้นเนาะก็สิฮู้จักว่าเขี้ยหมาหน่อยนี่มันเป็นจังไดเนาะเพิ่นสิเป็นใบแบบนี้นะคะเป็นใบแบบนี้แล้วก็เพิ่นก็สิเอามายองนะคะเอามายองแล้วก็เพิ่นก็สิใส่เพิ่นสิเอาใส่ป่นเด้เนาะพ่อแม่นบ่ อ่าป่นปลาแล้วก็เพิ่นก็สิผสมกับเขี้ยหมาหน่อยมันก็สิเป็นคล้ายๆเป็นวุ้นเป็นเจลลี่เป็นวุ้นน่ะแล้วเพิ่นก็สิกินนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจักมื้อเรียนสิจัดเมนูนี่ให้เบิ่งนะคะสิพาผู้เฒ่ากินหมาหน่อยจักมื้ออยู่นะคะ อืม คลอโรฟิล เป็นตะไล เสียอีหยัง เห็ดเราลงหม้อเต็มที่เลยนะคะเต็มแล้วนะเดี๋ยวก็สิเริ่มปรุง แล้วเมื่อแรกก็กินเบิดหน่วยนั่นแหละ แกงเห็ดใส่ผักอีตรูนะคะ เริ่มเดือดแล้วใส่ปลาแดกนัวๆนะคะ เอาก็ไม่ไปเก็บผักติ้วมาใส่
เนี่ย
ใส่บ่ดูสิไปเก็บ จังสิล่ะตื่นเช้าออกมานะคะตื่นเช้าออกมาเล่นกับขับรถออกมาเลยนะคะขับรถออกมาสวนมากินข้าว เพราะว่าอันพ่อกับแม่เพิ่นก็นอนอยู่สวนเนาะแล้วก็คนงานเพิ่นก็มาแต่เช้านะคะเพราะว่าเฮียนเพิ่นก็บ่ไกลจากสวนลิดอยู่เพิ่นก็มาเพิ่นก็พากันชวนกันไปเก็บเห็ดไปหาแนวกินเอ่อแล้วก็เฮ็ดแล้วก็เล่นก็บ่ต้องเฮ็ดแนวกินนะคะตอนเช้าถ้าบ่ได้ไปไสก็ขับรถออกมาสวนเลยนะคะเพราะว่าเล่นมักออกมาอยู่สวนสบายใจนะคะตอนนี้อ่าเพิ่นกำลังสิแกงเห็ดนะคะเดี๋ยวเล่นจะออกมาเก็บผักติ้วไปใส่แกงเห็ดเพราะว่าในสวนได้มีต้นผักติ้วนะคะอัน ย่างออกมา โอ้กำลังปงยอดเนี่ยกำลังปงยอด โอ้กำลังปงยอดใหม่เพิ่นได้ผลเอาไปเอาต้นนู่นดีกว่านะคะต้นนู่นยอดสวยกว่านะ โอ้กำลังปงยอดงามเลยผักติ้วเฮา คุณน่ะ นี่แต่ยอดงามๆ เพิ่นว่าอย่าใส่หลายเด้อซั่นเพิ่นบ่ค่อยมักนะแต่ว่าลิ้นมักนะ ใส่ซ้ำนี่ก็ได้ดอกพอให้มันมีรสส้มเนาะแกงเห็ด นี่เห็นบ่ ผักติ้วผักติ้ว ตรงหน้าเฮา สภาพสวนต้นผักติ้วเฮา ใส่เลยได้ดิ ได้มาแล้วก็ใส่เลยนะคะผักติ้วนะคะผักติ้ว
อุ้ยเดี๋ยวเพื่อมาหลายแค่เขานี่เอา
มักแต่อันขวดเรานั่ง ตั้งขางก็เศร้าอยู่แล้ว
อืม
ไปแล้ว
เฮ้ย
ก็สิว่าผู้เฒ่าเฮี้ยนนี่ขี่เราเอง
ไม่อยากดังหลายเนาะ
แกงเห็ด ตำบักถั่ว
หัวกุ้ง
อ๋อมีอาหารทะเลด้วย วิตามินครบ อันนี้คืออะไรเนี่ย บักสองเศร้า
ของเจ้าข้าเวิร์นอันนี้ต้มบักบวบ เอา
อันนี้นำเสนอเด้ออันขออนุญาต อันนี้มันหยังก็
ยกกันแบ่งมา
อันนี้คือซุปเห็ดไข่ ซุปพึ่งหมก
ซุป
ซุปเห็ดไข่
ปิ้งจังซุป
เห็ดไข่โอ้ยหอมแซ่บเนาะ นั่นว่ามันหอมไหม พ่อคือกินข้าวเจ้าเนาะมื้อนี้เนาะ แม่เฮาคำบักไง
เนี่ยมันกินง่ายกินโลดผู้บ่มีเขียว
เมนูเห็ดเนี่ยมันนี่สารพัดเห็ด